ใหม่ชลวันโพสต์สวนกลับนะครับ แล้วครับโอ้โหหลังจากที่ ป้าบานนะครับไลฟ์สด นะครับว่าป้าแปลงผักนะครับในซี ป้าบานก็ได้สวนกลับแล้วนะครับนะป้าบานสวนกลับแล้วเนาะ ทุกท่าน ใหม่ชลวันสวนกลับป้าบานแล้วเนาะทุกท่าน นะ FC ครับโอ้โหผู้หญิงคนนี้ครับต้องเจอใหม่ชลวันครับ ป้าบานไม่กล้าตอบคำถามใหม่ชลวันสักเรื่องครับ ไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะออกมาตอบไม่กล้าที่จะออกมาแอะไม่กล้าที่จะอะไรกับคำถาม ที่ใหม่ชลวันนะครับได้ตั้งคำถามไป ป้าบานไม่กล้าตอบคำถามเลยแม้แต่นิดเดียว นะทุกคน ล่าสุดครับมี FC นะครับนะครับไปคอมเมนต์ ในช่องของป้าบานครับและสุดท้ายครับจระเข้ก็เอามาแฝงจนได้ นะครับ มี FC เข้าไปคอมเมนต์ครับว่า ป้าบุหลันไม่ยินดีกับงานบุญของเขาบ้างหรือ นะครับ นายสิครับล่าสุดสิครับนะ ใหม่ชลวันนะครับก็โพสต์แล้วนะครับนะ ถึงอีบานนะครับ เมื่อคนเข้าไปคอมเมนต์เห็นต่าง หรือตักเตือนดีๆ สเต็ปของบานคือดังนี้ 1. อ่านเม้นต์และตอบโต้อย่างดุเดือดหยาบคาย 2. แฝงคอมเมนต์นั้นให้ฝ่ายในช่อง มาด่าประจาน เชิญชวนส่งตีน โดยเฉพาะอีจารุนะอีนี่นะอีเมก้าอีกตัวหนึ่งนะไอ้พวก นะทั้งหลายนะอย่างพวกมึงเนี่ยนะ 3. ชี้แจงแบบบิดเบือน และตอบไม่ตรงคำถาม ถามวัวตอบเชี่ย และด่าเสียให้หาย 4. อ้างว่าเป็นคนแอคเคาท์ใหม่ เพิ่งสร้างมาเม้น มาป่วน ทั้งที่เขาถามดีๆ เพราะยานบล็อกคนเป็น หมื่นแอคเคาท์ นะครับ ใครเขาจะไปเม้นมึงได้ ถ้ามึงไม่อวยไม่เลียพวกมึง นะครับ 5. สุดท้าย บล็อกคอมเมนต์นั้น วนลูปผสม ในบัญชีบล็อก คือคนที่เห็นต่าง ชีวิตบาน รับได้อย่างที่โกหก รับได้ทุกอย่างที่โกหก หลอกตัวเอง แต่รับไม่ได้คือความจริงที่ยานไม่เคยมี ถูกต้องครับ คือขบวนการของไอ้พวกนี้นะ ใครเข้าไปคอมเมนต์มันก็จะปัก นะครับ มันก็จะปักอะไรสิครับ นะครับปัก นะครับ นะ นี่ไงสิครับใหม่ชลวันนะครับ ออกมาจัดหนักจัดเต็มนะครับอีนี้เห็นต่างหมดเลยค่ะ เห็นต่างทุกเรื่อง นะคะใครเข้าไปคอมเมนต์ถาม เอาหลักการเอาเหตุการณ์เข้าไปนะครับอีนี้จะห้อยแล้วก็ให้ FC ไฟของตัวเองก็ด่า นี่คือกระบวนการ นะของพวกมัน ส่งไปแล้วเหรอ
อืม ส่งไปใหม่ใหม่ใช่ป่ะ
ส่งไปแล้วฮะ ขอส่งวันนี้
อ๋อ
นะครับอีพวกนี้มันเห็นต่างหมดได้สิครับนะ คือ นี่คือการทำงานของ บูหลันนะครับบันไดลิง นะครับไม่มีอะไรครับทุกท่าน มีอะไรจริงบ้างผมถามหน่อย ลูกมันเนี่ยนะครับเปิดรับบริจาค นะครับลูกมันเนี่ยเปิดรับบริจาค มันไม่เคยว่า แต่พอต่อทำอะไรว่าหมด FC เข้าไปคอมเมนต์ ต่างๆนานา นะ FC เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานา ก็รับกันไม่ได้ เอาเขาไปห้อยเอาเขาไปแฝนไอ้ห้อยโหนไปเรื่อยเปื่อยเลย นะ เอาเขาไปห้อยไปโหนหมดเลย นี่คือสันดานของอีปุ้ม พญายางอีจันเพน นะครับ อีลูกนอกคอกตัวเนี้ยอีนี่ลูกนอกคอกอันเนี้ย พ่อแม่ไม่เอานะรู้ก็อย่างเนี่ย ทุกคนรู้ก็อย่างพ่อแม่ไม่เอาเนี่ย ว่าเป็นลูกนอกคอก ใช่ปะ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะครับ นะ นี่แหละ ใหม่ชาละวันถึงตบหน้าเอาทุกวันเนี้ย ไม่กล้ากับใหม่ชาละวัน นะตอบอะไรใหม่ชาละวันไม่ได้เลย จริงๆนะ ไปดู มันกล้าทำคลิปสวนใหม่ชาละวันไหมล่ะ ไม่กล้า เนี่ยกูท้ายเนี่ยมันกล้าทำคลิปสวนใหม่ชาละวันหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า กล้าทำคลิป กล้าทำคลิปสวนใหม่ชาละวันหรือเปล่า นะ ไม่กล้า อีบานะอีปุ้มเนี่ยมันกลัวใหม่ชาละวันจำเอาไว้นะครับ มันเลยไม่กล้าต่อกรกับใหม่ชาละวันเพราะใหม่ชาละวันไปขุดแม้กระทั่งผัวมันเป็นบ้าเนี่ย มันเลยไม่กล้ากับใหม่ชาละวันทุกคนเข้าใจยัง ฮะ แม่ทุกคนเข้าใจยังมันถึงไม่กล้ากับใหม่ชาละวันไงสิ ไปขุดแม้กระทั่งเอกสารโรงพยาบาลเนี่ยอองลีอองลีเฮอองลีเดอองลีเฮอะไรเนี่ยกูจำแม่นเลยนะ โรงพยาบาลอองลีเฮอองลีเฮอองลีอะไรที่เนี่ย ที่หัวมันอยู่โรงพยาบาลน่ะนี่แหละมันไม่กล้าเข้าไม่ชาละวัน เอาเถอะนะ มันพูดอะไรไม่ชาละวันน่ะ เอาหลักฐานตบหน้ามันทุกช็อตอ่ะมันกลัว นะ และอีกคนนึงมันไม่กล้าคือบูมน้อยบูมน้อยมันก็ไม่กล้า อีบานก็ไม่กล้า นะครับเพราะมันเจอของจริงไง ใช่ปะ มันเจอของจริงไง เข้าใจปะ บูมน้อยมันก็ไม่กล้าแล้วเห็นปะ ไม่ชาละวันก็ไม่กล้าแล้วเข้าใจปะ มันกัดได้แต่ขาหมูแหละนะ เพราะอะไรพี่ครับนะ เพราะอะไรถึงมันถึงกัดขาหมูอ่ะ มันยังไม่รู้ฤทธิ์เดี๋ยวมึงรู้ฤทธิ์ นะ เดี๋ยวมึงรู้ฤทธิ์คือ ไม่กล้ากับใหม่ชาละวัน จำไว้นะ ไอ้พวกนี้ไม่กล้ากับใหม่ชาละวัน นะครับ ใหม่ชาละวันเนี่ยเขาพูดอะไรเขาพิมพ์อะไรเนี่ย เขามีหลักฐานตบหมดอ่ะ เขามีทีมงานตามมึงดูพวกมึงหมดอ่ะ แล้วทีมงานเขาเนี่ยนะเขาบอกให้ โคตรมืออาชีพเลย ผมจะบอกตอนนี้ว่าทีมงานใหม่ชาละวันเนี่ยโคตรมืออาชีพเลย จริงๆใครเชื่อก็เชื่อนะ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะแต่อีบานไม่กล้ากับใหม่แน่นอนนะครับนะ แค่นี้แหละ เนี่ยสมควรที่ไม่ด่ามันเนี่ย ใช่ปะ โอ้พี่ผมไป120 ล้อต้องมี103 104เลยมั้ย ดูดิ ดูผมไป120มา ผมไป100เนี่ยดูดิมันไปโอ้โห